ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามเด้อครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวไปสอบถามกับเจ้าของควายครับผมว่ามื้อนี้สิเปิดทั้งเบิดจักตัวครับผม ของพี่ยุทธเด้อครับเด้อ อยู่บ้านหยังกันครับ
บ้านทองหลางครับ
บ้านทองหลางครับผม ตำบลบ้านหว้า
อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม เดี๋ยวไปสอบถามนำกันเลยครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับผม
แนะนำตัวหนะครับผม
ครับผม ผมชื่อยุทธครับผม อยู่บ้านทองหลาง ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม
นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นควายแม่สาวนะครับเนาะ
เป็นควายแม่สาวครับ
เป็นสายเลือดมาใส่ครับผม
จากสายเลือดจากเก้าเจริญครับผม
เป็นสายเลือดเก้าเจริญนะครับเนาะ
ครับผม
ความสูงเท่าไหร่เนี่ย
131 บวกครับ
131 บวก ชัดเจนนะครับเด้อ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวครับผม นี่ครับผม FC ครับ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ หน้าทางดังคมดี นี่ครับผม
โอ้ ขวน อ้วนดีตัว
ขวนก็ดีเด้อครับเด้อ ครับ เบิ่งบั้นท้ายครับ อยากตื่นแน่หน่อยนึงครับ นี่แหละครับผม อยากตื่นแน่เด้อครับเด้อ นมสี่เต้านะครับเนาะ
นมสี่เต้าครับ
แม่นี่ชื่อว่าน้องหยังครับ
น้องมีทรัพย์ครับ
น้องมีทรัพย์เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับ เชิดดีครับผม หน้าตา ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน นี่ครับผม ชัดเจนนะครับเด้อ ครับผม FC ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
098
098
180
180
5825 ครับ
5825 เนาะครับเนาะ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไป 87 ครับผม
87,000
ครับผม
ราคานี่เขาต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ 87,000 ครับผม นี่ครับผม มื้อนี้สิเล็บแข้งเล็บขาดี
โอ้ ตัวนี้เป็นตาเลี้ยงครับ เอาไปสายพัฒนาต่อได้เลยครับ
เป็นสีเหลืองเด้อครับเด้อ
โอ้ สีเหลืองงามครับ
หัวโหนกนูนดี หัวหมอทอง เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ FC ครับผม ท่านใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้
รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิเด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาดี นะครับผม นี่แหละครับผม โอเคนะครับ เราไปชมตัวต่อไปครับผม นี่ครับเด้อ น้องมีทรัพย์ครับผม นี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน น้องมีทรัพย์
ใส่หน้าเรา
นี่ครับผม นี่นะครับผม ตัวต่อไปนะครับเนาะ ตัวนี้ชื่อว่าจังไหนครับเนี่ย
น้องพูนทรัพย์ครับ
น้องพูนทรัพย์ครับ เมื่อกี้มีทรัพย์เด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกสาวของ
เก้าเจริญครับผม
เก้าเจริญนี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผม ควรจับตาหรือว่าส่องตาเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับ กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ ลูกสาวเก้าเจริญนะครับเนาะมีใบมีหลอดพร้อม
ครับผม
นี่ครับผมมีใบมีหลอด
ลำตัวยาวดีครับตัวนี้
ผู้ใดสนใจก็อยากจะได้ควายไปเลี้ยง หรือว่าไปพัฒนาเด้อครับเด้อยาวดี นี่แหละครับผม กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อเบิ่งบั้นท้ายครับ ความสูงสูงเท่าไหร่ครับสาวเก้าเจริญ ขวนดีนะครับเด้อ
น้องพูนทรัพย์
น้องพูนทรัพย์ ขวนหาบเงินหาบทองครับผม
โอ้แต่เลี้ยงครับตัวนี้
เกี่ยวขึ้นมา ยาวดี
ไงอนาคต
เล็บแข้งเล็บขา นี่ครับ เล็บแข้งเล็บขาขาหน้าขาหลังนะครับเด้อกำไรดำขาดขาครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลาง สอบถามได้เด้อครับ เด้อ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
125,000ครับ
125,000ลูกสาวเก้าเจริญเด้อครับ เด้อมีใบมีหลอด นี่ครับผม 125,000 บาทเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาหมายเลขโทรศัพท์อีกนะครับผม
098
098
180
180
5825ครับ
5825เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับผมชัดเจนนะครับเด้อควายนี่ได้ประมาณ
ปี 3 เดือนครับ
ปี 3 เดือนนะครับผม
ครับ
ตาแต้มเกี้ยมจ้ำชัดเจน
ของข้อครับบน
ขอองค์ถุงน่องขาว
ปกเผาไง
ผู้ใดอยากจะได้ไปเลี้ยงหรือว่าไปพัฒนาเด้อครับเด้อควายบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บอครับรับประกันตามนี้ครับ
เลี้ยงง่ายกินเก่งครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ
เอายืนครับ
นี่นะครับผม ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับเนาะ
ครับผม
อ่างไงเงาดีนะครับเด้อ FC ครับผม
สำหรับพัฒนาเลยครับตัวนี้
ครับผม เบิ้งบันท้ายครับผม ท้ายมะนาวตัดครับผมท้ายไงท้ายเปิดดีนะครับเด้อ ความสูงสูงเท่าไหร่ครับ
138บวกครับ
138บวกแม่นี่ซื้อว่า
น้องออมทรัพย์ครับ
น้องออมทรัพย์ นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจ อยากจะได้ควายไงไปพัฒนา
เบิ่งเล็บใหญ่โอ้ กระโหลกหนาใหญ่
ครับผม เล็บหนาครับผมเล็บหลัง ผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อครับผม
ต้นเขาใหญ่
ควายนี่ประมาณอายุประมาณ3 ปีเนาะครับ
3 ปีพอดีครับความผสมเลยครับ
ควายแม่สะพร้อมผสมเลยครับผม
ขันผู้ใดอยากหาพอดีเอาไปซื้อไปใส่เลยครับ
เลือกว่าข้าวง่ายดีนะครับเด้อ ครับผมเล็บแข้งเล็บขา ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ นี่นะครับตัวนี้เป็นสายเลือดยังครับเนี่ย
เพชรอุดรครับ
สายเลือดเพชรอุดรนี่นะครับดูอ่างไงลึกครับผม
เจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยครับนี่
ดึงหน้ามานี่นะนึง นี่แหละครับผม FC นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
098
098
180
180
5825ครับ
5825นะครับเนาะ ซื้อว่าหยุดนะครับเนาะ
ครับผมซื้อยุทธครับ
ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้หลังไม้ครับ หลังไม้ครับผม
ตัวนี้เป็นหลังไม้เนาะครับเนาะนี่นะครับ FC ครับผม
โอ้ยืนงามเตือนดีครับ
ท่านใดสนใจครับสายเลือดเพชรอุดร
ครับผม
หัวกะโหลกใหญ่ดี นี่ครับผม ปลายหูดำฟ้อนล้ำด้วยครับด้วย FC ครับผมเนื้อหนังมัดเต็มเลยครับเอิกบักข้าวใหญ่ คอใหญ่ ครับยืนสวยๆลูกๆนี่นะครับผม
ได้ไหมฮะ ยืนได้ไหม
ได้แล้วครับผม นี่ครับผม สวยงามมากเด้อครับเด้อ มาชมเลยครับ ตัวจริงได้
ตัวจริงใหญ่ครับ
นี่ครับ เบิ้งบั้นท้ายครับผม ท้ายมะนาวตัดเปิดดีนะครับเด้อ เอฟซีครับผม ท่านใดสนใจก็ขอเป็นหลังไมค์แม่นบ่ครับนี่
ครับ ขอเป็นหลังไมค์ครับตัวนี้
ครับผม เอา โอเค เท่านี้นะครับเนาะ ครับ สั้นก็เท่านี้แหละครับ
ครับ
สวัสดีครับ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ